เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่เจ็ดนะคะ จากการสอบถามพ่อบ้านพบว่ามีผู้ที่ดื่มชาหรือกาแฟเป็นประจำจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคน มีผู้ที่ชอบดื่มชาหกสิบคน ชอบดื่มกาแฟเจ็ดสิบคน จงหาจำนวนพ่อบ้านที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟค่ะ สำหรับข้อนี้เนาะก็ก่อนอื่นมาช่วยกันสมมุติกันก่อนดีกว่าค่ะว่าจะให้อันไหนเป็นเซต A อันไหนเป็นเซต B เนาะ ก็ ขอสมมุติให้ ผู้ที่ชอบดื่มชานะคะเป็นเซต A แล้วกัน ให้ A เนี่ย แทนเซต ผู้ที่ชอบดื่มชา แล้วก็ให้ B นะคะแทนเซตของผู้ที่ชอบดื่มกาแฟค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะสำหรับเอกภพสัมพัทธ์นะคะก็จะเป็น แทนเซตของพ่อบ้านนะคะ ที่เราไปสอบถามทุกคนเลย เพราะฉะนั้นน้องๆคะ การที่ เขาบอกว่ามีผู้ที่ชอบดื่มชาหกสิบคนเนี่ยแปลว่าอะไรที่เข้ากับหกสิบคนคะ คำตอบก็คือ จำนวนสมาชิกของเซต A นั่นเองเนาะเพราะว่านี่เลยเราบอกว่าเซต A แทนผู้ที่ชอบดื่มชา เนาะชาชาเพราะฉะนั้น เอ็น เอ เนี่ยเท่ากับหกสิบค่ะ แล้วชอบดื่มกาแฟเจ็ดสิบคนกาแฟเนี่ยคือเซต B ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น เอ็น บี ค่ะมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบคน แล้วก็ข้อมูลอีกอันหนึ่งที่เขาให้มานะคะก็คือเขาบอกว่า มีผู้ที่ชอบดื่มชาหรือกาแฟเป็นประจำ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคน อ่ะ น้องๆ คะคำว่าหรือคือสัญลักษณ์อะไรนะ หรือคือ หรือคือ union อ่ะ อันนี้ต้องจำได้นะ หรือคือ union ถ้าและอ่ะเป็น intersect อ่ะ หรือคือ union และคือ intersect เนาะ ซึ่งในที่นี้เนี่ย เซตที่มา union กันนะคะ ก็คือดื่มชากับกาแฟ ซึ่งชาเนี่ยคือ A กาแฟเนี่ยคือ B แปลว่าจำนวนสมาชิกของ A union B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ อ่ะ อันนี้คือทั้งหมดที่โจทย์กำหนดมาเนาะ โจทย์กำหนดมา สาม ตัว แต่ว่าสิ่งที่เขาถามหาเนี่ยคือนี่เลย เขาถามว่าจำนวนพ่อบ้านที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟ และ อ่ะ และนี่คืออะไรนะ เมื่อกี้พี่พูดไปแล้ว และคือ intersect ถูกปะ ก็เขียนไว้ค่ะว่ามันคือ intersect ส่วนชาเนี่ยคือเซต A เนาะ กาแฟเนี่ยเป็นเซต B แปลว่าสิ่งที่เขาอยากจะรู้นะคะคือจำนวนสมาชิกของ A intersect B ค่ะ อ่า โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันหาจำนวนสมาชิกของเซต A intersect B ค่ะ หายังไงเอ่ย คำตอบก็คือ แทนค่าสูตรเซตสองอัน union กันค่ะ ทำไมถึงแทนค่าเซตสองอัน union กัน เพราะว่าเรามีจำนวนสมาชิกของสองเซตนี้ union กันค่ะ แล้วถ้าสังเกตนะคะ จะพบว่า เอ็น เอ กับ เอ็น บี เนี่ยก็เป็นตัวที่อยู่ในสูตรเนาะ ส่วน เอ็น เอ intersect B เนี่ยก็อยู่ในสูตรเส้นเช่นเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นก็มาลองแทนค่ากันดูค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นก็ต้องทบทวนก่อนเนาะว่าสูตรของ เอ็น เอ union B เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เอ็น เอ union B มันจะต้องมีค่าเท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบด้วย เอ็น เอ intersect B นั่นเอง ทีนี้พอจำสูตรได้แล้วก็มาแทนค่ากันเนาะสำหรับ เอ็น เอ union B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เอ็น เอ เป็น หกสิบ เอ็น บี เป็น เจ็ดสิบ เนาะ ก็เลยเป็น หกสิบ บวก เจ็ดสิบ ค่ะ เสร็จแล้วก็ลบด้วย เอ็น เอ intersect B ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้เนาะ ก็ติดค้างไว้เลยค่ะ เอ็น เอ intersect B อ่ะทีนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นสมการที่มีตัวแปรแค่ตัวเดียวเนาะซึ่งก็คือ เอ็น เอ intersect B นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันแก้สมการเลยค่ะ หกสิบบวกเจ็ดสิบได้เท่าไหร่เอ่ย หกสิบบวกเจ็ดสิบได้ หนึ่งร้อยสามสิบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องทำการย้าย หนึ่งร้อยสามสิบ ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วเนื่องจากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยมันบวกอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องย้ายไปลบค่ะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ เอ็น เอ intersect B น้องๆ คะ มีอย่างหนึ่งที่น้องๆ จะต้องระวังเนาะ คือมีน้องๆ หลายคนเลยเนี่ยคิดว่าตรงเนี้ยเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ลบ เอ็น เอ intersect B ใช่ปะ เวลาย้ายข้างเนี่ย น้องๆ หลายคนจะคิดว่า หนึ่งร้อยสามสิบ มันลบอยู่ เพราะว่าข้างหลังมันเป็นลบ คิดอย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกนะคะ เครื่องหมายเนี่ยเราจะต้องยึดตามสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ซึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยตอนแรกมันไม่ได้เขียนเครื่องหมายไว้ใช่ไหม ถ้าไม่ได้เขียนเครื่องหมายไว้เนี่ยแปลว่ามันบวกอยู่ เวลาย้ายไปนะคะจะต้องย้ายไปลบ ส่วนเครื่องหมายลบตรงนี้มันเป็นของ เอ็น เอ intersect B ค่ะ ก็ยังต้องมีลบติดอยู่เนาะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ทีนี้ก็เหลือแค่คิดเลข หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ มีค่าเท่ากับ ลบสิบค่ะ ทีนี้ถัดมาถ้าอยากได้แค่ เอ็น เอ intersect B เฉยๆ เราก็ต้องทำการกำจัดลบตัวนี้ทิ้งไปใช่ปะ ลบตัวนี้กำจัดได้ด้วยการคูณ ลบเข้ามาทั้งสมการค่ะ ซึ่งพอคูณลบเข้ามาใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นบวก อันนี้ก็จะกลายเป็นบวกด้วยค่ะ เราก็เลยจะได้คำตอบออกมาว่า เอ็น เอ intersect B เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเองค่ะ ซึ่ง เอ็น เอ intersect B เนี่ยมันหมายถึง จำนวนสมาชิกของพ่อบ้านที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟเนาะ ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่โจทย์ต้องการเลย เพราะฉะนั้นก็มาเขียนคำตอบกันค่ะ ก็ตอบเนาะว่าดังนั้น พ่อบ้าน ที่ชอบดื่ม ทั้ง ชา และ กาแฟ มี สิบคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อนี้ คือข้อนี้เนี่ยเนาะก็เป็น พูดถึงพ่อบ้านที่ชอบดื่มชาแล้วก็กาแฟ เขาก็บอกมาว่าเนี่ยคนที่ชอบดื่มชามีคนชอบดื่มกาแฟเนี่ยมีกี่คน แล้วก็บอกมาว่าชอบดื่มชาหรือกาแฟมีกี่คน ซึ่งเราก็ต้องจำได้นะคะว่าคำว่าหรือเนี่ยหมายถึง union แล้วก็สิ่งที่เขาถามนะคะก็เป็น จำนวน พ่อบ้านที่ชอบดื่มทั้งชาและกาแฟเนี่ยมีกี่คน ซึ่งคำว่าและเนี่ยมันก็หมายถึง intersect นั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราแปลความโจทย์ได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะเขียนออกมาได้แบบนี้ และพี่คิดว่าถ้าเราเขียนแบบนี้ออกมาได้เนี่ยนะคะ เห็นแว็บเดียวเนี่ยก็น่าจะนึกถึงสูตรเซตสองเซต union กันทันที ซึ่งสูตรเซตสองเซต union กันเนาะก็ถ้าจำได้นะคะ แทนค่าลงไปแก้สมการก็ออกแล้วค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม